ครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้ออกแนวเอาใจสายล่านิดนึงนะครับสำหรับผู้ใดมักปืนเนาะนะครับ มื้อนี้สิมา ถอดลำกล้องล้างปืนเนาะนะครับแล้วก็ เอาปืนไปตั้งกล้องใหม่นะครับเมื่อวานผมถอด ตัวลำกล้องออกนะครับแล้วก็ประกอบไว้ใหม่ยังบ่ทันได้ตั้ง บ่ให้ตั้งกล้องใหม่เนาะนะครับมื้อนี้ก็สิมาถอด ล้าง ลำกล้องแล้วก็ตั้งกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะนะครับเพื่อผู้ใด มักนะครับ มักความ คลาสสิกในการยิงปืน sniper นะครับสุดยอด sniper นะครับลูกกดสามัญประจำบ้านเนาะนะครับ มานะครับ CZ457 Royal นะครับบอกนี้20 นิ้วนะครับลำกล้อง20 นิ้วเนาะนะครับมาลองถอดเบิ่งนะครับ แมกกาซีน เหล็ก5 นัดครับ ลูกเลื่อนครับลูกเลื่อน ตัวนี้มันที่ใส่เป็นประแจดาวเนาะนะครับผมเอิ้นประแจดาวหาแฉกเนาะนะครับ ตัวนี้สิมีน็อต2ตัวนะครับยึดลำกล้องไว้นะครับน็อตตัวยาวอยู่ข้างหลังนะครับตัวสั้นอยู่ข้างหน้าเนาะนะครับตัวยาวอยู่ข้างหลังนี่นะครับตัวสั้นอยู่ข้างหน้านี่นะครับ มีแต่ดินนะครับใส่งานนะครับตัวนี้ ใส่งานค่อนข้างที่แบบ สมบุกสมบันแน่นะครับออกล่านะครับฝนตกนะครับออกล่าผมยิ่งฝนตกนะครับ มีแต่ฝุ่นนะครับ นะครับพี่น้องปกติแล้ว เวลาเขาขันน็อตนะครับกับพวกปืนพวกอย่างเนี่ยเขาต้องมีประแจทอกนะครับ ซึ่งสิให้น้ำหนักของการขันเนี่ยมันสิ อยู่ในระดับที่ซ้ำกันทุกโตนะครับเฮ็ดให้เกลียวเขาที่ สามารถใส่ได้โดนเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับผมมันบ่มีนะครับเขาก็ใส่ความรู้สึกล้วนๆนะครับ นะครับพี่น้องปืนเนี่ย ลำกล้องกับไอ้ตัวท้ายมันเนี่ยตัวร่องมันเนี่ยมันต้องมีแก็บ มันต้องมีแก็บอยู่นะครับต้องบ่ให้ มันงัดกันนะครับซึ่งวิธีการทดสอบคือต้องเอากระดาษ ที่สอดเข้าไปครับ กระดาษสอดเข้าได้แสดงว่าใส่ได้นะครับ กระดาษบ่ติดนะครับตัวนี้ยังถือว่า ยังใส่ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็แทบจะชิดกันแล้วนะครับ ผมซื้อมาใหม่นี่คือมันติดกระดาษนี่สอดเข้าไปได้เลยนะครับผมต้องเอากระดาษทรายเนี่ยใส่กับ ไอ้พวกทอนะครับผมมาขัดให้มันเลิกลงไปอีกนะครับ วันนี้ถึงจะสอดเข้าไปได้เนาะนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาล้างลำกล้องนะครับ ผมมีเชือก เอ็นนะครับเชือกเอ็นที่มัดกับผ้านะครับไว้ เดี๋ยวเราจะสอดเข้าไปใน ลำกล้องแล้ว ก็ดึงรูดไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยครับ ดำเลยนะครับ อันนี้บ่ได้ล้างโดนแล้วนะครับ สะอาดเลยนะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลยนะครับ นะครับผมพี่น้องนะครับ ระยะยิงนี่ นะครับตรงเป้าเนาะนัง50 เมตรนะครับ นะครับ 50.5 เมตรนะครับ วัดแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงที่ระยะ50 เมตรมั้งนะครับ นะครับ ก่อนอื่นใดเราต้องมา set zero ก่อนนะครับมาตั้ง zero ปืนก่อนนะครับ นะครับ เราจะสังเกตเห็น เลขศูนย์ตรงนี้เนาะนะครับ กับขีด เราจะสังเกตเห็นขีดตรงนี้เนาะนะครับ นะครับขีด เห็นบ่เนาะ นะครับขีดขาวๆตรงนี้เนาะนะครับ เราจะหมุนเลขศูนย์เอาไว้ตรงขีดนี้ก่อนนะครับ นะครับเราจะหมุนเลขศูนย์เนี่ยนะครับ เลขศูนย์เนี่ยเราจะหมุนเอาไว้ตรงขีด นี้ก่อนนะครับเป็นการ เอา zero ไว้นี่ก่อนนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องแบบ เส้นเร่งขยายตาม กำลังซูมนะครับ ตัวนี้เขาก็ปรับมาที่ศูนย์ก่อนนะครับ นะครับ เห็นบ่น้อ นะครับอ่ะลองยิงเบิ่งนะครับ ตัวนี้ผมใส่ลูก อาร์มสกอร์นะครับอาร์มสกอร์ นะครับ ทิศทางกระสุนวิธีกระสุนเนี่ยไปชนกำแพงไปชนคันแทนานะครับปลอดภัยนะครับทั้งหุ่นกับบ่มีคนนะครับตรงนี้ ค่อนข้างที่ปลอดภัยนะครับบ่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ นะครับเทิงลมนะครับเทิงสีถือกล่องนะครับเทิงสียิงปืนนะครับ จักสีถือบอนะครับ นะครับ นะครับตัวนี้ผมจะยิงเป้า ขวามือก่อนนะครับ นะครับเทิงสีล่มนะครับมีล่มเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นกระสุนอาร์มสกอร์นะครับ บ่เห็นนะครับ เดี๋ยวยิงซ้ำ3นัดนะครับเดี๋ยวค่อยๆเบิ่งกลุ่มกัน หานัดเลยนะครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างจะล่มนะครับเดี๋ยวผมไปเอาเป่ามานะครับผมพี่น้องนะครับ ยิงไปหานัดเมื่อกี้นะครับยิงไปหานัดนะครับ คุมกระสุนนี่ก็สิอยู่ประมาณ อันนี้เหรียญบาทนะครับ โดดนัดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมบ่ปรับแต่งหยังแล้วนะครับผมโอเคแล้วผมพอใจแล้วนะครับ ประมาณเหรียญบาทเนาะนะครับโดดนัดหนึ่งนะครับยิงไปหานัดนะครับ ระยะ50 เมตรนะครับ อันนี้เทิงสิถือกล้องนะครับเทิงล่มนะครับกับบ่ได้ปานีตนะครับบ่ได้ปานีตปานใดนะครับสำหรับการยิงนะครับ นะครับคุมโดดนัดหนึ่งนะครับ บ่แน่ใจว่าโดดนัดใดนะครับ มันอยู่ไกลมันแนมบ่เห็นนะครับ เนาะนะครับประมาณนี้นะครับคุม เนาะนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบนะครับล้างลำกล้องแล้วก็ทดสอบกลุ่มกระสุนของ CZ457 Royal กระบอกนี้ นะครับ ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะนะครับสำหรับคลิปออกล่านะครับมีให้พี่น้องเบิ่งแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมกำลัง นะครับกำลังคัดแยกอยู่ว่าคลิปใดสิลงได้คลิปใดลงบ่ได้เนาะครับบางทีถ้าลงไปทุกคลิปเดี๋ยว เจ้านายเพิ่นสิมาเล่นนำเนาะนะครับ มันอาจสิบ่ถือกฎหมายปานใดเนาะนะครับกำลังเบิ่งอยู่ว่าคลิปใดมันอยู่ในกฎหมายนะครับอยู่ใน ขอบเขตของการใช้อาวุธปืนเนาะนะครับ ก็ มีแน่นอนนะครับให้พี่น้องก็ฝากกดติดตามไปเลยนะครับก็เร็วๆนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับกับกลุ่มกระสุนที่ บ่งามปานใดแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ ขอ อนุญาตไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ